มหาโพธิสัตว์เรียกว่าอะไรเอ่ยพระแม่เอ๋ย อันนี้คือ สื่อสัญญาณจักรวาลใช่ไหม
ใช่ครับ
สื่อสัญญาณจักรวาลเป็นเครื่อง
คือ
ประสานติดต่อเป็น อ่าโอเคไว้ประดิษฐานไว้
เป็นเสาอโศก เพื่อแสดงให้รู้ว่า
อ๋อเป็นเสาอโศก
พระพุทธศาสนา ได้เจริญรุ่งเรืองแล้วที่ตรงนี้
อ๋อเสาอโศกประดิษฐานไว้
อ่า
อ่า พระแม่เป็นผู้ส่งสัญญาณว่าบัดนี้ พระศาสนาดำรงไว้ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้วศาลาแห่งนี้แล้วอ่า สาธุอ่าเราจะประดิษฐานตอนที่สำเร็จแล้วใช่ไหม อาคารขึ้นแล้วอ่าสาธุ
พร้อมด้วย
นี่คือ
ธาตุทั้งสี่ครับ ดินน้ำลมไฟครับ
ดินน้ำลมไฟธาตุทั้งห้า
ถ้าเออธาตุทั้งห้า
สาธุอ่านี่ต้องของคู่กันอ่า สาธุอาโมทนาด้วย ไว้บน ที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนและถึงเวลาที่อาคารเสร็จก็ประดิษฐานทำพิธีอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมพระแม่
ครับ วันที่ต่อก็ต้องทำพิธีด้วยครับ
วันที่
อ๋อเนี่ยไปตั้งด้วย
ลงครับ ครับ
ไว้ตั้งไว้ไว้เป็นสัญลักษณ์ก่อนว่าเสา แห่ง
เริ่มแล้ว
สัญลักษณ์พระพุทธศาสนาได้เกิดขึ้น
เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่ม
แล้ว
แล้ว
ต้นแล้วครับ
สาธุอ่าอ่าอ่าเรียบร้อยอันนี้คือจุดประสงค์ใหญ่ แล้วก็สัญลักษณ์สำคัญ ต่อไปก็เป็นเรื่อง มีอะไรอีกไหมพระแม่ อ่าไม่มี
ปฏิบัติดีทุกอย่างแล้ว
ขออนุโมทนาเรื่องถัดไป สาธุ ขอ ถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ช่วยในงานก่อสร้าง พระบรม ศาสนาศาลาปฏิบัติธรรมขอพระพุทธเจ้าทุกองค์ทุกพระองค์เป็นประธาน และได้เป็นสักขีพยานบัดนี้พระแม่ กวนอิมพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์เจ้าพร้อมบริวารพร้อมลูกศิษย์ลูกหาได้ถวายจตุปัจจัยเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาขอให้ทุกท่านทุกองค์ทุกตนจงเป็นผู้มีบารมีอันสูงส่งมีความอุดมสมบูรณ์มีฤทธิ์มีเดชเป็นผู้มีปัญญาญาณเป็นผู้เข้าถึงธรรมได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิด พระแม่เมตตาแล้ววันนี้ พระแม่จงเจริญพระแม่กวนอิมอวโลกิเตศวรทรงพระเจริญ เรียบร้อย อันนี้เธอแปลมาเหรอ
อืม
อยู่ที่บ้านอาจารย์นี่นะครับ
อยู่ที่บ้าน
อยู่บ้านอาจารย์เหรอ
ก็
เขา
อาจารย์ไป
เขาเรา
ก็หนูเมื่อเช้านี่เองค่ะ
มันมีที่มานะครับ
พอสวดมนต์เสร็จจะนั่งสมาธินั่งไปได้ไม่ไม่ถึงนาทีอะค่ะ เสียงในตู้ไม้อะค่ะ
เหรอ
เหมือนหนูวิ่งอยู่
เนี่ยครับหลวงพ่อ
ตู้ไม้เตี้ยๆตู้มีเทพอะ
หยุดหยุดอยู่ใต้อยู่
ตุบตุบตับตับเลยเหรอ
ตู้ตู้ตู้เนี้ยค่ะ
ใต้เทปอะครับเทพอะครับ
อ๋อเหรอเหรอ
เนี่ยค่ะตู้เนี้ย
มันเป็นตู้ที่องค์เทพอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อเหรอ
ตู้เตี้ยเนี้ยค่ะ เสียงหนูก็ฟังก็เอ๊ะ มันเป็นไปไม่ได้ ก็เปิดตอนแรกก็ปิดไฟก็เปิดไฟ
เนี่ย
ก็ยังดังอีก
เหรอ
เนี่ยครับ
ประมาณสามครั้งค่ะวิ่งปุกปุกผัก
เขาให้ผมไปเปิดดูว่ามีหนูหรือเปล่าแต่เปิดมาก็
ก็เลยรอว่าเช้า
แล้วใครไป
ไม่มีอะไร
มา
ได้มาได้มายังไง
หนูไม่ทราบเพราะอยู่ในบ้านเขาตั้งนานแล้วค่ะ
ผม ผมเก็บไว้จนลืมอะครับ
เพราะตอน
คือคือมายังไง
มันมา
น่าจะ สามสิบกว่าปีได้มั้งครับจำไม่ได้แล้ว
เออ
ปีที่แล้วให้หนูไปรื้อตู้จัดห้องพระให้เขาก็เจอแล้วก็บอกเออมันคืออะไรเขาบอกไม่ทราบจำไม่ได้ไม่รู้
แล้วแล้วได้มาจากไหนอ่ะ
<laughs> เก็บไว้เฉยๆอะค่ะ
ผมบูชามานานมากแล้ว
จำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้ด้วย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าคืออะไร
สาธุโมทนาด้วย
เขาบอกตอนแรก
เลยตั้งไว้
คิดว่าเป็นแกนตาลปัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรก
เออ
ตอนแรกคิดแบบเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันหนูก็ไม่รู้อะนึกว่า
เออเพราะไม่รู้ว่าจะใช้อะไรใช่ไหม
แต่ด้วยความที่เห็นมีเชือกอะค่ะผูกอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ๋ออ๋อ
ก็เลยแบบเก็บไว้ก่อนแล้วกันเข้าตู้ไว้แล้วก็ถ้วยแก้วเนี้ยค่ะ ไม่มีอะไรเลย
เหรอ
ใช่ค่ะหนูก็หยิบอ้าวหยิบออกมามีทรายเห็นทรายก็เลยตั้งก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ๋อเหรอ
บังเอิญก็เลยว่าเข้ามาแล้วได้ได้เจอว่าแม่จะได้ถามก็ได้ถามพอดีเพราะว่าสงสัยอยู่ว่าเสียงเสียงหนูที่วิ่งในตู้คืออะไรอยากจะบอกว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
เลยถามเลย อ๋อพระแม่ก็เลยบอก เออสาธุ เออดีดีแปลก ไม่แปลกเราก็คงเป็น
ค่ะ
เป็นอะไรเทวดาแล้วก็ธรรมะเป็นผู้
ค่ะ ค่ะ
บริหารจัดการทุกอย่างนั่นแหละ
เพราะ มันมันไม่ได้แว่วอะค่ะหลวงพ่อ